กำลังงามเด้อพี่น้องเอ้ยผัก กำลังงาม ถืกฝนเอเล่เอเล่ขึ้นพี่น้องเอ้ย แน่ ถืกฝนเอเล่ขึ้น กำลังงาม ปลูกอยู่หมดปีหมดชาติพี่น้องเอ้ย บ่ไปเฮ็ดหยังนั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ อันคันกล้าผักกัน เกิดดีดีพี่น้องเอ้ย เกิดดีๆแล้วเบิ่งนก นกสิมากินแหมพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  พู้น เฮ็ดสูงบ่ได้เบิ่งนกกิน เป็นตอกุดุดกิดิดอยู่นี่เบิ่งดูเป็นตอ นกกินเด้นี่ นกกิน พู้นน่ะนกบ่กิน แต่ตรงกลางๆมันบ่กิน คอนเทนต์อยู่อั่น แปลงผักนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยก็เฝ้าอยู่นี่หมดมื้อหมดเว็นอยู่นี่ล่ะ ห่อข้าวมาพร้อม กินข้าวอยู่นี่ตื่นขึ้นก็กินอยู่นี่มื้อนี้ก็ไปส่งผัก มื้อนี้ไปส่งผักมื้อนี้ สิบโล มื้อละสิบโลสิบโลวันพุธก็อีกสิบโล วัน ศุกร์วันเสาร์อีก มื้อละสิบโล แต่ว่ามื้อ วันศุกร์วันเสาร์สิมีบ่บุ มันสิหมด หมดแล้วใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทันนี่ ใหญ่บ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ผักแปลงใหญ่ข้อยก็ แปลงใหญ่ข้อยกำลังสิ หยอดเด้อพี่น้องเอ้ยสิหยอดอีก เตรียมแปลงแล้ว ผักแปลงใหญ่ข่อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผักแปลงใหญ่ ผ้าสแลนอ้วยโค้งอันนั้น ลมมาปีนลงข่อยบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นอยู่สิได้เฮ็ดบ่บุมัน เฮ็ดยาก ปรุงดินแล้วพี่น้องเอ้ยปรุงดินแล้ว ปรุงดินแล้วมีแต่สิหว่าน มีแต่สิหยอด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  พุ่นเปียงหนึ่งบ่ทันได้ ใหญ่อยู่ เปียงนั้นบ่ทันได้ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ใหญ่อยู่ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ